สวัสดีครับ กลับมาพบกับคลิป React 4EVE กันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับเพลง
พูดไปก็ไลฟ์บอยนะคะ
เอาละครับ สำหรับวันนี้จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมพร้อมกันเลยนะ โอเค
เปิดตัวมาด้วยอาอายเดินเข้ามาแบบสับ
นี่
ๆหน้าเหวี่ยงหน้าวีนสุดๆมองบน
โตแล้วอะโตแล้วจริง
สวย บาร์บี้เวอร์
ๆสุดยอดนี่
แฮนนี่เหมือนมาริลีนนะ
เมริลีนมอนโร
และเล็บพี่เขาจะยาวไปไหน
เออมีแต่คนแบบจุด
<laughs>
แบบต้องมีนะ เฮ้ยชอบอ่ะ นี
เตรียมตัวไปเดทเพลงเขาเตรียมตัวไปเดท
่ อ๋อ ใครเป็นวิชวลนะ
สวยมากเลย
เพลงเนี้ย
แต่ออมก็สวยอะสวยขึ้นทุก
นี
MV เลยแต่ออมอะ
่ แน่นอน
ไมค์ก็คือสวย
แน่นอนแน่นอน
โดยมาตรฐานก็คือสวยอยู่แล้ว
เออ ยอด
เออเออ
ไม่ยศไม่ยศ นี
นี่่ท่อนฮุก
เออ เอา ไป เออ
เออ
อา
น่ารักอะ
มีการประสานเสียง อือฮึ
บนบน
อือฮึ
เออ
อือ
วีแล้วนะ
ชอบว่ะเดินแบบ
ท่อนเนี้ยน่ารักอ่ะ
<chuckles> มีแต่เดิน <chuckles>
หยดน้ำตาหนึ่ง
หยดน้ำตาด้วย <chuckles> นี่
สวยสว่างสวยมาก
เออ สว่างไสว <chuckles> ไฟเข้า
เออ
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 เอาดิเนี่ย
เลิศอันนี้เลิศ
เฮ้ย เออนี่
อันนี้เลิศมากเลิศ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ท่าเลิศมาก
ชอบชอบแบบ ลุกขึ้นมาเต้นพร้อมกัน
เออ นี
อุ๊ย่
โซโล่หนึ่ง
เฮ้ย เนี่ย
ใครเต้นตามโปรดระวังข้อเข่านะคะ
ดู
อาจจะเสื่อมได้นะคะทุกคน
<chuckles> ข้อเข่าจริง
ท่าเต้นคือแบบ ใช้พลังขานี่ body check
เออแบบ เอวเคล็ดอะ
ปากสวยนะคะขายอะไรคะ
นี่ขายลิปขายลิปเนี่ย
ขายลิปนะคะ
แน่นอนอะ
นี่ท่า
มีสปอนเซอร์นะ
แฮนนี่เซ็กซี่มากเวอร์
เออ ชอบจุดนี้
อันนี้น่ารักท่าเต้นดีมากเลยอ่ะชอบ
อืม นะ
แบบ
อืม
ถ้าไม่ง่ายนะดูเหมือนจะแบบเหมือนง่ายแต่มันไม่ง่าย
ใช่ๆ แต่ถ้าชุดฝ้ายไปฝั่งคนเฟสก็คือ
ไม่ไหวนะ
ตุยนะตุยนะ <laughs>
ไม่ไหวนะ เป็นลมได้นะคะ
เพราะหนาวหนาวเลยอะหนาวมาก
อืม
เนี่ย
นี่
เออ
มัน feel แบบเหมือน ดิสโก้สมัยก่อนไหม
ใช่ๆ
แบบ location อะอะไรเงี้ยนะมันเหมือนแบบ
ใช่ๆ ประมาณนั้น
นัดเดทสมัยก่อนอะไรเงี้ยก็ต้องไปเจอกันที่แบบพวกดิสโก้พวกเทคอะไรเงี้ย
จริงๆเออ แบบ โทน
ชุดเชิ้ตอะไรก็คือย้อนยุค
โทนก็ใช่ดนตรีก็ใช่อะไร
สไตล์แบบ Y2K หรือว่ายุคแบบ 90 อะไรเงี้ย
จริง
เต้นดีมาก
ๆนี่ เอาละ
ฉันชอบท่านะ
อันไหนจะเป็น stage แรกแน่
เลิศ
ไหนจะเป็น stage แรก
ที่ญี่ปุ่นหรือเปล่า
เป็นไปได้
เออ
เอ๊ หลังจากดูแล้วรู้สึกไงบ้าง
ความรู้สึกก็คือ
ครับ
ดีรู้สึกว่าก็ไม่ผิดหวังเพราะว่าเพลงนี้มันก็เต้นสับๆฉันชอบมากชอบตรงแบบเต้นสับๆเพราะว่าเพลงที่แล้วมันเป็นเพลงหยดน้ำตาที่มันแบบช้าเล่นอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเต้นอาจจะไม่ได้มีแบบแรงๆอะไรเท่าไหร่แต่ด้วยส่วนตัวชอบการแบบเต้นแรงๆอยู่แล้วแบบเพลง
ใช่
Body Bomb หรือว่า b บ l ชาอะไรเงี้ยก็ดูแบบเพลงโทนประมาณเนี้ยน่ารักดีเออประมาณนี้แล้วก็พอมาเป็นพูดไปก็ไลฟ์บอยมันก็ดีจากที่ไม่เคยแบบไม่รู้จักว่าเพลงมันคือเขาเรียกคำพูดเนี้ยมันคืออะไรอะไรเงี้ยพอฟังเพลงก็เข้าใจมากขึ้นว่ามันหมายความว่ายังไงเออประมาณนั้นแล้วก็
เออ
performance คือเลิศเลิศมากอยู่แล้วก็อยากดูสดอยากดูจริงแล้วอะไรอย่างนี้แล้วคุณ ForAye เป็นไงบ้างคะ
โอ้โฮก็ รู้สึกภูมิใจกับทุกเพลงที่ออกมาอยู่แล้วเพราะว่า น้องๆไม่เคยทำให้เราชาว ForAye ผิดหวัง
อันนี้คือ
เปล่าก็แบบว่า
อันนี้คือ ให้รีวิวเพลง
อ้าว
ให้ดูความรู้สึกหลังจากดูเพลงเออเป็นไงหลังจากเพลงนี้
ก็ความรู้สึกไงความรู้สึกไง
ก็ภูมิใจ
ก็ภูมิใจอยู่ดีเพราะว่า ปกติ 4EVE ก็ชอบทำอะไรที่แบบ แปลกใหม่ออกมาให้แบบ เซอร์ไพรส์ได้อยู่เสมออยู่แล้วก็เลยแบบรู้สึกเออ พอดูแล้วก็แบบเออได้เห็นอีกมุมหนึ่งแนวหนึ่งของเพลงที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลย
อืม
ตั้งแต่แบบหยดน้ำตาอะไรพวกเนี้ยที่ออกมาแบบตลอดก็แบบภูมิใจมาตลอดแล้ว ผลลัพธ์มันก็ ส่งออกมาแบบว่าเออ มีคนเข้าด้อมมาเรื่อยๆแบบเออก็ยิ่งไปได้อีกเรื่อยๆเลย
เออ อืม
ก็รู้สึกภูมิใจมาก
ก็คือดีค่ะ
ครับ ใช่
ช่องนี้จะอวยนะคะทุกคนอยากใครอยากไปดู
<chuckles>
ที่แบบว่าเขาวิจารณ์อะไรเงี้ยก็ต้องไปดูช่องอื่นนะคะเพราะว่าช่องนี้จะอวยอย่างเดียวนะคะ
ใช่ ใช่เราจะอวยอยู่แล้ว จะทำไมล่ะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็จบแล้วสำหรับคลิป React นะ ถ้าใครมีคอมเมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ย มีฉากไหนที่ชอบเป็นพิเศษ หรือว่ารู้สึกชอบท่อนนี้จังเลย ท่อนนี้มันตรงกับเราจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ
แชร์กันได้นะคะ
ล่าง สนุกดีชอบแบบตอบคอมเมนต์ชอบอ่านคอมเมนต์อยู่แล้วนะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะ เดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆก็จะเอามาลง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ที่ช่องนี้แหละ
4EVE นะคะ เพราะว่า
ใช่
<laughs> เราชอบไปดู 4EVE นะคะ
ใช่
ถ้าใครยังไม่ได้ดู TikTok เราสองคนนะคะ ก็เข้าไปได้เลยนะคะ ที่ตามที่นี้นะคะ เข้าไปดูกันนะคะทุกคน
โอเค ใช่แล้วก็ฝากเพลง Life Boy ด้วยนะ เข้าไปดู ในช่อง 4EVE Official ด้วยนะ ช่วยๆกันดูแล้วก็ฟังด้วยนะ เพลงดีมากเลย โอเค วันนี้พวกเราไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย้